เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ เสียงดนตรีบรรเลงเพลงอย่างไทย ท่ามกลางบรรยากาศอันโอ่อ่าและหรูหรา ภายในห้องโถงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ของโรงแรมดังที่อัดแน่นไปด้วยผู้คน เสียงของนักดนตรีดังกังวาน เคล้าคลอกับเสียงพูดคุยขำขันอย่างกระมิดกระเมียดไม่อื้ออึง ซึ่งมีเครื่องดนตรีเอกก็คือระนาดตัวงาม ที่ผู้บรรเลงเป็นนักดนตรีชายในโรงละครชื่อดังแห่งหนึ่งที่ถูกจับจ้างมาในงานนี้กำลังใช้สุนทรีแห่งศาสตร์และศิลป์ขับกล่อม ให้คนในงานนั้นรู้สึกจับจิตและวูบไหวไปตามทำนอง ซึ่งผู้คนที่มาในงานนี้ ต่างพากันแต่งไทยด้วยชุดไทยย้อนยุคที่สวยงามตามขนบประเพณี เพราะมาในคอนเซปต์แบบแนวย้อนยุคตอนนี้จึงมองไม่ออกว่าแต่ละคนนั้นมาจากที่ไหนและเป็นใคร เพราะดูจะแต่งตัวเป็นเจ้าขุนมูลนายสมัยก่อนจนเหมือนกันไปหมด โอ๊ยขอโทษค่ะอีฉันเดินไม่ระวัง ผมหันควับขึ้นไปมองเจ้าของเสียงหวานที่เอ่ยปากขอโทษขอโพย ที่เผลอเดินชนผมจนจานขนมไทยในมือนั้นเกือบหล่น แต่ทว่าผมนั้นไม่สามารถโกรธเธอได้ลงคอ เพราะดวงตาอันหวานหยดภายใต้ผ้าขาวผืนบางที่ถูกนำมาปิดบังใบหน้า แต่ทว่าดวงตาที่โผล่พ้นออกมานั้น ก็สามารถทำให้คนมองต้องใจได้ไม่น้อยเลย เธอแต่งกายเป็นตามธีมงานด้วยผ้าลูกไม้แขนตุ๊กตา ที่ดูฟูฟ่องเล็กน้อยพอน่ารักพ่วงด้วยผ้าถุงปักเลื่อมที่เสมอหน้าขาเรียวเนียนละมุนละม่อม ที่ถูกปิดทับด้วยถุงน่องบางๆสีขาวดังแป้งมัน ทำผมปะบ่าสีดำและม้วนเกลียวขึ้นมาเปิดหน้าอย่างน่ามอง บนคอมีสร้อยไข่มุกประดับเข้ากับต่างหู ในมือถือพัดสีขาวกับกระเป๋าทรงแปลกๆใบเล็กแต่ดูหรูหรา ที่ลูกคุณหนูสมัยก่อนเขาชอบใช้กัน เออเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ผมคงเผลอมองผู้หญิงตรงหน้านานเกินไป จนลืมประโยคที่เธอถามก่อนหน้านี้ไปเสียสิ้น จนเธอต้องถามซ้ำอีกรอบ ผมจึงรู้สึกได้ว่าผมต้องตอบคำถามของเธอ ไม่เป็นไรครับคุณคงไม่ได้ตั้งใจ ผมยิ้มให้เพื่อให้เธอสบายใจ ก่อนจะเห็นว่าเธอยิ้มออกมาภายใต้ผ้าขาวผืนบางนั้น ซึ่งมันดูขัดใจผมเสียจริง งั้นอีฉันขอตัวนะเจ้าคะเดี๋ยวต้องไปหาท่านแม่ทางฝั่งโน้น เธอบอกพร้อมชี้มือใต้ถุงมือปักลูกไม้นั้น แต่ผมกลับรู้สึกเอะใจกับคำพูดของเธอ ที่ดูจะเข้ากับบรรยากาศของงานเสียจริง เพราะเธอพูดอย่างคนสมัยก่อน หรือมันเป็นเพียงแค่เธอต้องการให้มันเข้ากับการแต่งกายเท่านั้นเอง คุณดูอย่างกับคนสมัยก่อนไม่มีผิดเลย ผมถามออกไป แต่เธอกับหัวเราะออกมาเบาๆอย่างน่าชัง ผมเองได้แต่เบิกคิ้วมองในกิริยาของเธอว่า คำถามของผมนั้นน่าขำตรงไหน อีฉันคงเหมือนกับทุกคนในงานล่ะเจ้าค่ะแต่ดูคุณที่แปลกไป เธอบอกออกมาผมยิ่งงงเข้าไปกันใหญ่ นี่ผมทำตัวไม่กลมกลืนกับงานนี้แบบนั้นหรือ ไม่น่าล่ะดูคนเหล่านั้นไม่ค่อยอยากสวนเสเฮฮากับผมเท่าไหร่นักเพราะตั้งแต่เข้ามาก็ไม่เห็นมีใครทักเลย มีแต่เธอที่ไม่รู้จักว่าชื่ออะไร จิรดาค่ะชื่อของฉัน เธอพูดขึ้นแทรกในสิ่งที่ผมคิดเมื่อครู่ อย่างกับว่าเธอเดาความคิดของผมออกเสียอย่างนั้น ผมมองหน้าเธอด้วยความฉงนใจ แต่ยังไม่ทันถามเธอก็เดินหายไปท่ามกลางกลุ่มผู้คนมากมาย ทิ้งไว้แต่เพียงชื่อและรอยยิ้มพิมพ์ใจที่ส่งมา อันที่จริงแล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าผมมาที่นี่ได้ยังไง เพราะดูไม่เหมาะสมกับงานเอาเสียเลย เอาจริงถ้าบอกทุกคนอาจจะตกใจความจริงแล้วผมเป็นตำรวจ ที่ถูกมอบหมายให้มาแฝงตัวในงานเลี้ยงภายในโรงแรมหรูแห่งนี้ เพราะมีข่าววงในบอกว่าในงานนี้มีเจ้าพ่อขายยารายใหญ่ ที่จะทำการนัดส่งยากันในคืนนี้แต่ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกนะที่แฝงตัวมา เพราะยังมีตำรวจอีกหลายนายที่ประจำจุดต่างๆทั้งพนักงานเสิร์ฟพ่อครัวหรือแม้แต่พนักงานต้อนรับล้วนแล้วแต่ถูกส่งมาสอดส่องในงานนี้ ซึ่งก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากล และดูจากเวลาตอนนี้ก็น่าจะสามทุ่มได้ ส่วนจุดประสงค์ของงานนี้ก็เป็นงานเลี้ยงการกุศลของเหล่าผู้ดี ที่เอาเครื่องประมูลของเก่าแก่มาบังหน้า ว่าจะหักเงินไปช่วยเหลือเด็กกำพร้า ทั้งที่จริงก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายแต่ทำให้ดูสูงส่งเพียงเท่านั้น ผมเดินเตร็ดเตร่ไปทั่วงานทำท่าทีดูบรรยากาศพร้อมกับนั่งกินอาหารไปด้วย เสียงดนตรียังบรรเลงไปต่อเนื่อง แต่เปลี่ยนแนวมาทางไวโอลีนแทน มีหญิงสาวสวยกำลังหลับตาพริมโยกตัวไปมาตามจังหวะที่ตนขับกล่อม จนอีกไม่กี่นาทีต่อมาเสียงบรรเลงเพลงก็หยุดลง พร้อมกับปรากฏกายของใครบางคนอยู่บนแท่นเวที ทำให้ทุกคนในงานต่างหยุดชะงักแล้วหันไปให้ความสนใจ สวัสดีบรรดามิตรสหาย ผู้มาร่วมงานการกุศลประจำปีของเราวันนี้ผมในนามหัวหน้าสมาคม ขอขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่านที่ช่วยแบ่งปันกำลังทรัพย์และน้ำใจให้แก่เด็กผู้ขาดแคลน ขอให้คืนนี้ทุกท่านสำราญและสนุกให้เต็มที่ เสียงของชายวัยน่าจะอยู่ที่สี่สิบปลายๆ และแน่นอนว่าผมรู้ดีว่า เขาคือคุณพิพัฒน์พิริยกุล เป็นหัวหน้าสมาคมการกุศลเพื่อช่วยเด็กยากไร้ ที่รับช่วงต่อมาจากพ่อของตนเมื่อหลายปีก่อน เขาเป็นคนที่ร่ำรวยมหาศาล มีบ้านหลังใหญ่โต มีภรรยาและลูกชายที่ไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เด็ก และแน่นอนด้วยอิทธิพลทางด้านการเงินและเป็นที่รู้จัก จึงไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปรุกล้ำในธุรกิจสีดำของเขา ซึ่งตำรวจรู้กันมานานแล้วในเรื่องของยาเสพติดและพวกค้ามนุษย์แต่จะจับกุมทีไรมันก็ไหวตัวทัน เพราะมันมีผู้หนุนหลังในองค์กรหลายคน และอาจมีหนอนบ่อนไส้อยู่หลายตัว พอพิธีกรสาธยายคุณงามความดีแบบเปลือกนอกที่เอ่ยออกมาผ่านไมโครโฟนจบลง เสียงดนตรีแบบคลาสสิกก็ดังขึ้น ผู้คนต่างเริ่มมองหาคู่เพื่อจะร่วมเต้นรำในคืนนี้ ก่อนที่เสียงพูดคุยจ๊อกแจ๊กจอแจจะดังขึ้น เมื่อคู่เต้นรำคู่แรกประจักษ์แก่สายตา ชายหนุ่มที่เป็นบุรุษรูปงามก้าวเท้าอย่างองอาจเข้าไปหาหญิงตรงหน้า ก่อนจะค้อมศีรษะลงเล็กน้อย และยื่นมือไปด้านหน้าเป็นการชี้ชวน แต่ผมไม่สามารถมองได้ถนัดว่า ผู้หญิงที่กำลังถูกจับตามองท่ามกลางผู้คนมากมายในที่นี้นั้น ตัวเธอมีลักษณะอย่างไร เพราะเธอถูกล้อมไปด้วยผู้คนมากมาย จนกระทั่งหญิงสาวคนนั้นถอนสายบัวให้ฝ่ายชายก่อนจะส่งมือให้ เป็นอันรู้ดีว่าตอนนี้เธอยินดีที่จะเป็นคู่เต้นรำกับชายคนนี้ จากนั้นชายหนุ่มก็จับจูงมือหญิงสาวไปที่ลานเต้นรำที่ถูกขยายเป็นวงกลมโดยอัตโนมัติโดยมีคนในงานยืนล้อมรอบจับตาดูการเต้นรำของทั้งสองในคืนนี้ แต่เมื่อทั้งสองอยู่ท่ามกลางวงล้อม ทำให้ผมมองเห็นผู้หญิงคนนั้นถนัดตา และมั่นใจเหลือเกินว่าเธอคือหญิงงามที่ทำให้ผมตรึงใจในครั้งแรกเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่หากเมื่อจ้องดีๆแล้ว เหมือนแววตาของเธอนั้นเปลี่ยนไป มันดูโฉบเฉี่ยวหลอกล่อแต่น่าลุ่มหลงในคราเดียวกัน หากแต่การแต่งกายของเธอยังเหมือนเดิมไม่มีผิดผมเริ่มฉงนใจแต่ไม่ได้สนใจอะไรต่อ เพราะเห็นว่าเป้าหมายกำลังเดินออกจากงานขึ้นไปบนชั้นสองของโรงแรม ผมจึงพูดกับลูกน้องที่แฝงตัวในสถานที่ต่างๆในงาน ผ่านไมค์สื่อสารที่ติดอยู่ด้านในปกเสื้อว่าให้เตรียมตัวให้พร้อม และเป้าหมายกำลังเคลื่อนไหวแล้วตอนนี้ ผมเดินอ้อมเพื่อสะกดรอยตามไปด้านบน แต่มันเป็นจังหวะที่ผมและคนในงานแห่ออกมาเต้นรำกันพอดี จึงทำให้ตอนนั้นมันวุ่นวายไปหมด เหมือนผมเดินอยู่ท่ามกลางฝูงแมลงที่บินว่อนไปมา จะหาทางหลบไปไหนก็มีแต่ถูกดักหน้าดักหลัง และด้วยเสียงเพลงที่ดังขึ้นจนก้องโสตประสาท ทำให้ผมขาดการติดต่อสื่อสารจากคนอื่นไปชั่วขณะ จนกระทั่งผมตัดสินใจเดินผ่าวงล้อมออกไป เป็นจังหวะที่เข้าไปชนกับผู้หญิงคนหนึ่ง และนั่นก็เป็นผู้หญิงที่เป็นคู่เปิดการเต้นรำนั่นเอง ผมเหมือนจะตกอยู่ในความว่างเปล่าและไร้เสียงของผู้คน เมื่อคนตรงหน้ายกมือที่เรียวขึ้นมาวางบนไหล่ของผม พร้อมกับการช้อนสายตาที่ดูเหมือนเชื้อเชิญ ต่างจากสายตาที่เจอกันเมื่อคราแรกลิบลับก่อนปากสวยที่อยู่ใต้ผ้าขาวผืนบางจะเอื้อนเอ่ยออกมา ถ้าไม่รังเกียจเต้นรำกับฉันสักเพลงนะคะ น้ำเสียงของเธอดูยี่ยวนอยู่ในที และชายหนุ่มแบบผมคงยากจะปฏิเสธ เมื่อดอกไม้งามเชื้อเชิญแมลงภู่ให้ริมรสเกสร ผมจึงใช้มือหนาของตัวเองโอบไปที่เอวภายใต้ผ้าลูกไม้บาง ส่วนอีกมือก็จับมือของเธอไว้วาดออกไป พร้อมกับเป็นคนเริ่มก้าวขาตามจังหวะของเพลง แต่จู่ๆจิตสำนึกก็กลับคิดได้ว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่ผมควรทำคือ ไปตามหาเป้าหมายซึ่งไม่รู้ว่าไปไหนแล้วตอนนี้ ผมคงต้องขอตัวแล้ว ผมปล่อยมือจากเธอ ทว่าเธอกลับยิ้มและหัวเราะขบขัน แต่มือของเธอก็ยังไม่ปล่อยจากไหล่ของผม รีบไปไหนเหรอคะ ในงานยังมีอะไรสนุกสนุกอีกเยอะเลย เธอใช้มือไล่ไปตามวงหน้าของผม จนผมต้องรีบจับมือเรียวของเธอที่ช่างอยู่ไม่สุขเอาเสียเลย ก่อนเธอจะยอมปล่อยในที่สุด คุณชื่ออะไร เธอถาม เพราะในคราแรกที่เรารู้จักกัน ผมยังไม่ได้บอกชื่อไปมีเพียงแค่เธอบอก คุณไม่ต้องรู้จักผมหรอกครับเพราะผมมาแค่ไม่นาน ให้ผมรู้จักคุณคนเดียวก็พอแล้วจิรดา ผมพูดแต่เพียงเท่านั้น ก่อนจะเดินออกจากตรงนั้นมาด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูกผมรีบตรงรี่ขึ้นไปด้านบนชั้นสอง ที่จะมีบันไดขนาดใหญ่ทอดยาวขึ้นไปถึงด้านบน ซึ่งตรงนั้นมันจะแบ่งออกเป็นห้องต่างๆนั่นก็คือพวกห้องพักของคนในงาน ห้องรับรอง และพวกห้องไว้ดื่มที่เป็นห้องบาร์รับแขก วี ไอ พี ผมเดินลัดเลาะไปตามทางที่สองฝั่งเต็มไปด้วยห้องพักก่อนจะได้ยินเสียงของคนกลุ่มใหญ่เดินผ่านมา เลยรีบหลบมุมเข้าไปทางเข้าห้องน้ำ มีกลุ่มชายแปลกหน้าที่คนหนึ่งน่าจะเป็นหัวหน้า ยังดูหนุ่มแต่ท่าทางน่าเกรงขาม และมีลูกน้องติดตามอยู่สี่คน ดูจากการแต่งกายไม่น่าจะใช่คนที่มาร่วมงานเลี้ยง เพราะการแต่งกายเป็นอย่างนักธุรกิจแถมยังถือกระเป๋าสีดำมาอีกหนึ่งใบซึ่งน่าจะเป็นเงิน และหากดูไม่มีผิดพวกเขาน่าจะพกปืนมาด้วย เขามาถึงหรือยัง เสียงทุ้มและทรงพลังอำนาจของชายหนุ่มพูดขึ้นเป็นเชิงถาม ก่อนลูกน้องจะตอบด้วยท่าทีนอบน้อม ตามที่แจ้งถึงที่นัดหมายเรียบร้อยครับนาย สิ้นคำตอบของลูกน้อง พวกเขาพากันเดินตรงผ่านหน้าผมไป ผมชะโงกหน้าออกไปมองดูเห็นหลังไวๆของพวกเขา แต่ดูทว่าถ้าหากเดินตามไปแบบนี้คงโดนจับได้ เลยหลบเข้าไปในห้องน้ำและเห็นพนักงานคนหนึ่ง ที่น่าจะเป็นพนักงานชายที่ให้บริการต่างๆในห้องพักเลยถือวิสาสะใช้มือทุบไปที่หลังคอตามอย่างที่ฝึกมาจนเขาสลบไป ผมจึงรีบหอบร่างเขาเข้าไปในห้องน้ำ ก่อนจะสลับเปลี่ยนชุดกันจนเสร็จเรียบร้อย แล้วเอาเงินใส่ในกระเป๋าเสื้อของเขาให้ด้วย ขอโทษนะพี่พอดีมันจำเป็น จากนั้นผมก็รีบเดินตามไป โดยไม่ลืมที่จะหารถเข็นพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆติดมือไปด้วย แต่ผมคงพลาดไปหลายนาที เลยไม่เห็นว่าเขาเดินไปที่ไหนกัน จนเดินมาถึงทางแยกที่เป็นแยกปีกซ้ายขวา ตอนนั้นผมต้องตัดสินใจแล้วว่าจะไปทางไหนดี แต่จู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น เมื่อผู้หญิงที่ชื่อจิรดาคนนั้น กำลังยืนอยู่ตรงหน้าผมห่างออกไปประมาณสิบเก้าได้ เธอไม่พูดอะไร แต่กลับหันหลังให้แล้วเดินไปทางฝั่งขวามือ เหมือนไกลๆว่าให้ตามเธอไป ผมเลยตัดสินใจเดินตามเธอไปเพราะยังไงก็ดีกว่าจะเดาสุ่มสี่สุ่มห้าไปเอง จิรดาเดินนำไปด้านหน้าอย่างรู้เส้นทาง เธอเดินลัดเลาะเข้าไปในเส้นทางที่ถูกปลีกออกมาจากโซนอื่นๆ จนกระทั่งมาถึงด้านในสุดผนังถูกสร้างขึ้นด้วยกระจกใส ให้สามารถมองเห็นทัศนียภาพด้านนอกได้อย่างชัดเจน และเห็นว่าตอนนี้พระจันทร์กับดวงดาวนับร้อย กำลังแข่งกันประกายแสงอย่างพริ้มพราย แต่ทว่าผมไม่ได้มีโอกาสในการชื่นชมความงามนั้นมากนักเพราะตอนนี้จิรดาหายไปแล้ว ผมพยายามมองหาเธอแต่ก็ไร้วี่แวว ก่อนจะพบว่าด้านขวามือของชั้นนี้ มันจะมีทางเล็กๆที่น่าจะเป็นทางเชื่อมไปสู่ห้องที่ไหนสักที่ ผมเลยตัดสินใจเดินตามไป และพบว่ามันมีลิฟต์ตัวหนึ่งที่ถูกซ่อนอยู่ ผมจึงไม่รอช้าเดินเข้าไปในลิฟต์และมันก็พาผมขึ้นไปเองโดยไม่ต้องกดอะไรเลย มันน่าจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขึ้นไปที่หนึ่งที่เดียว เมื่อเสียงของลิฟต์ดังขึ้นแล้วประตูเปิดออกผมก้าวขาออกไปอย่างระมัดระวัง เพราะตอนนั้นผมไม่มีอะไรเลยนอกจากปืนและมีดพกเล็กๆส่วนของที่เข็นมาผมก็ทิ้งไปนานแล้ว ประเด็นเลยก็คือ ตอนนี้สัญญาณการสื่อสารของผมมันแน่นิ่งไปแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะเครื่องห่วยแตกหรือมีอะไรผิดพลาดระหว่างงาน แต่ถึงอย่างนั้นภารกิจครั้งนี้ก็ต้องจบลงอย่างแน่นอน สิ่งแรกที่ผมเห็นหลังจากก้าวขาออกมาคือ บรรยากาศโดยรอบที่กลายเป็นแสงไฟสลัว ประตูแต่ละห้องเป็นสีแดง ดูแล้วอย่างกับพวกตรอกหญิงขายบริการ ถ้าจะเรียกให้ดีก็อาจจะเป็นแหล่งมั่วสุมของพวกไฮโซบ้ากามนั่นเอง ตอนนี้นับดูมันมีทั้งหมดสี่ห้อง ฝั่งละสองห้อง และทุกห้องน่าจะมีคนอยู่ทั้งหมดแต่ไม่รู้ว่าเป้าหมายของผมอยู่ห้องไหน ถ้าจะให้รู้ผมคงต้องบุกไปทีละห้องเข้าไปดู และมันคงจะทำให้แตกตื่นเกินไป ถ้าเดินเอาปืนไปจ่อหัวเขาทั้งที่ผมก็ตัวคนเดียว เลยคิดว่าด้วยชุดที่ผมเปลี่ยนมาขนาดนี้แล้วก็คงต้องใช้งานสักหน่อย ผมเดินไปที่ห้องหมายเลขหนึ่ง เคาะประตูเรียกสามครั้งก่อนที่คนในห้องจะเปิดออกมา และผมก็ไม่ต้องเดาอะไรเลยล่ะครับเพราะคนที่มาเปิดใส่เพียงผ้าเช็ดตัวผืนเดียว เขามองผมและเห็นว่าเป็นพนักงานก่อนจะถามขึ้น มีอะไร พอดีทางโรงแรมให้ผมมา service ลูกค้านะครับ เข้ามาสิ เขาตอบอย่างว่าง่าย ผมก็เลยเดินเข้าไป สิ่งแรกที่ผมกวาดสายตาดูคือจำนวนคนที่อยู่ในห้อง มีผู้ชายท่าทางจะเมาได้ที่อยู่อีกสามคน รวมคนที่ออกไปเปิดประตูก็เป็นสี่ และยังมีผู้หญิงที่ใส่ชุดเดทรัดรูปเกือบจะหลุดจากอกมาถึงเอวแล้วอีกสองคน บนโต๊ะมีทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ไฟฟ้า แต่ยังไม่เห็นพวกสารเสพติดผมเลยทำทีเข้าไปชงเหล้าด้วยท่าทีสบายๆ และแซงทำเป็นเทเหล้าหกลงใส่ขาผู้หญิงคนนั้น จนร้องกรีดออกมาอย่างกับโดนน้ำร้อนลวก ก็เข้าแผนพอดีละครับเพราะพวกผู้ชายแก่หื่นกามในนี้โกรธมาก และทำอย่างจะเข้ามาต่อยผมแต่ดีที่มีคนห้ามไว้ ออกไปเลยไปอารมณ์เสียว่ะ เขาไล่ตะเพิดผมออกมาอย่างไม่ใยดี ซึ่งเป็นที่พอใจของผมอย่างมากเพราะถ้าอยู่นานคงเห็นภาพการร่วมวงกิจกรรมอย่างว่า จนกระทั่งถึงห้องถัดไปก็คือหมายเลขสอง ผมก็ทำเหมือนเดิม คือเดินเข้าไปเคาะและรอให้เขาออกมาเปิดประตู คราวนี้เป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวยแต่งตัวเปรี้ยวจัด ในมือถือบุหรี่มวนใหญ่ ใช้แขนเท้าประตูข้างหนึ่งก่อนเลิกคิ้วถามขึ้น มีอะไรไม่ได้สั่งอะไรนี่ เธอถามเสียงหงุดหงิดนิดๆผมเลยบอกว่าเป็นการบริการดูแลลูกค้าจากทางโรงแรม เธอเลยมองหน้าผมจนหัวจะรดเท้า ก่อนจะเดินเข้าไปโดยเปิดประตูอ้าไว้เป็นเชิงว่าตามเข้ามาสิ ผมเลยไม่รอช้าเดินเข้าไปในทันที ห้องนี้ดูแปลกไปจากห้องแรกเพราะมันไม่มีผู้ชายเลย มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นแหละในห้องนี้ บริการอะไรล่ะเชิญสิ เธอพูดขณะที่นั่งเหยียดยาวยกขาสองข้างขึ้นพาดกับโซฟา มือคีบบุหรี่ปากก็พ่นควันออกมาด้วยท่าทีสบายๆแต่หากผมคงไม่สบายเท่าไหร่ เพราะเดทสีแดงของเธอมันเลิกขึ้นมาด้านบน ผมไม่รู้จะทำอะไรในตอนนั้น เลยเดินไปที่โต๊ะข้างๆเห็นมีขวดไวน์ที่ยังไม่เปิดอยู่ ก่อนจะจัดการเปิดแล้วรินเอาใส่แก้วแล้วยกไปให้ที่โต๊ะแต่จังหวะที่ก้มลง เธอกลับดึงตัวผมเข้าไปหาจนผมล้มทับตัวเธอ ผมเลยรีบขยับตัวแต่เธอกลับดึงเนคไทของผมไว้ เธอใช้มือม้วนเนคไทของผมเป็นเกลียวไปมา ก่อนจะแสดงท่าทางแบบเย้ายวน พร้อมกับเอ่ยประโยคเด็ดชิดริมหูผมว่า ทั้งคืนคิดเท่าไหร่ เท่านั้นแหละใจผมกระตุกทันที เกิดมาจนกระทั่งสามสิบปีปลายๆแล้ว ยังไม่เคยมีใครคิดว่าผมเป็นเด็กขายมาก่อน หรือท่าทางของผมจะเข้ากับอาชีพนี้ แต่ข้อเสนอของเธอมันคงจะดีสำหรับผู้ชายหลายคน แต่สำหรับผมแล้วงานสำคัญกว่า ผมเลยเลือกที่จะลุกขึ้นมาจากตัวเธอ ก่อนเธอจะทำเสียงฮึดฮัดในลำคอ และกวาดของในโต๊ะลงจนแตกกระจายไปหมด โทษทีครับผมคงหมดหน้าที่แล้ว พูดจบผมก็เดินปิดประตูออกมา แต่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกระทบกับประตู เดาว่าเธอคงโยนแก้วหวังจะปาใส่ผมแต่ไม่ทัน ผมเกือบหัวแตกแล้วไม่ล่ะ เอาล่ะครานี้ก็คือห้องที่สาม นี่มันเหมือนเกมอะไรสักอย่างเลย ที่ต้องเปิดประตูไปเล่นเกมทีละห้องและลุ้นว่าจะเจอกับด่านอะไร แต่นี่มันคือชีวิตจริง ถ้าพลาดก็คงตาย ถ้าไม่พลาดก็มีไม่ตายกับตายอีกนั่นแหละ และก็เหมือนเดิม ห้องหมายเลขสามมาถึงปั๊บผมเคาะประตูแต่ก็รออยู่นานจนผมต้องเคาะซ้ำอีก และคนที่มาเปิดก็เป็นผู้ชายที่ใส่สูทผูกเนคไทเป็นอย่างดี เขาไม่พูดอะไรแต่เปิดประตูให้ผมเข้าไป ฉันไม่ต้องการบริการอะไรในตอนนี้บอกเขาออกไป ชายหนุ่มในมาดนักธุรกิจที่กำลังนั่งพิงโซฟาสีแดงกำมะหยี่ ในมือถือแก้วไวน์จรดริมฝีปาก ท่ามกลางลูกน้องอีกสองคนที่ยืนคุมเป็นบอดี้การ์ดบอกออกมา ผมก็เลยถูกสั่งให้ออกไป แต่มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากห้องน้ำที่เป็นเพียงผ้าม่านปิดไว้ น้ำได้ที่แล้วนะคะท่าน เสียงที่เปล่งออกมา น่าจะเป็นสาวที่จะให้ความสุขของเขาในคืนนี้แต่ผมไม่ทันได้เห็นหน้าเพราะเธออยู่ด้านใน แต่ผมก็เปิดประตูออกมาเพราะเขาคงไม่ใช่เป้าหมายของผมในครั้งนี้ และห้องถัดไปก็คือห้องที่สี่ เป็นห้องสุดท้ายริมสุดฝั่งซ้ายมือ แน่นอนว่าในเมื่อห้องที่ผ่านมาไม่มีอะไรผิดแปลกไปเลย ผมจึงรู้แล้วว่ายังไงเป้าหมายต้องอยู่ที่นี่ จึงจัดการหยิบปืนออกมาจากข้างเอว ก่อนจะใช้อีกมือเคาะไปที่ประตูแต่ไม่มีใครเปิดเลย เลยเปิดประตูเข้าไปพร้อมกับตั้งท่าถือปืนเข้าไปด้านใน แต่ทว่าในห้องกลับเงียบกริบมีเพียงร่องรอยพวกขวดไวน์และอาหารต่างๆซึ่งน่าจะมีคนใช้งานมาก่อน ผมเดินสำรวจไปทั่วห้องก่อนจะเห็นว่าห้องนี้พิเศษกว่าห้องอื่น เพราะมันมีห้องอีกห้องหนึ่งอยู่ด้านใน ผมไม่รอช้าเปิดเข้าไปทันที และด้านในก็ว่างเปล่าเช่นเคย มีแต่เสียงน้ำไหลดังออกมาจากห้องน้ำ แสดงว่าตอนนี้กำลังมีคนเข้าห้องน้ำอยู่ ผมจึงลองเคาะประตูดูปรากฏว่ามันไม่ได้ล็อกอีก ผมตัดสินใจเปิดเข้าไปแล้วภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็คือ มันเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนคว่ำหน้า ร่างกายเปลือยเปล่านอนแน่นิ่งอยู่อ่างอาบน้ำที่ถูกเปิดไว้จนท่วมอ่าง และน้ำในอ่างแดงฉานไปด้วยเลือดที่ดูแล้วน่าจะไม่มีบาดแผลจากส่วนไหน แต่เป็นเลือดที่ไหลออกมาตามช่วงขาด้านล่าง ผมจับตัวเธอพลิกขึ้นมา ทำให้เห็นหน้าตาผู้โชคร้ายในวันนี้ได้ถนัด ผมเบิกตากว้างในใจเต้นระส่ำอย่างบอกไม่ถูก ถึงตอนนี้เธอจะไม่มีผ้าขาวปิดหน้า แต่ผมจำดวงตาที่กำลังเบิกค้างดวงนี้ได้อย่างชัดเจน จิรดาใช่ เธอคือจิรดา หญิงสาวผู้ที่สะกดสายตาของผมตั้งแต่ตอนแรกมันเป็นไปได้อย่างไง ในเมื่อเธอเพิ่งจะเต้นรำกับผมและเพิ่งเดินขึ้นมาพร้อมกัน ผมสับสนจับต้นชนปลายไม่ถูกก่อนจะได้ยินเสียงดังออกมาจากเครื่องมือสื่อสาร ที่มันไร้การตอบสนองไปก่อนหน้านี้ และจู่ๆก็กลับมาใช้งานได้ดังเดิม เป้าหมายไหวตัวและออกจากงานไปแล้วครับ ลูกน้องของผมรายงาน และผมก็พลาดอีกจนได้ แต่สิ่งที่ต้องทำในตอนนี้คือศพของคนตรงหน้า มีศพอยู่ด้านบนให้หน่วยพิสูจน์หลักฐานขึ้นมาเคลียร์ด้วย ผมแจ้งลูกน้องเสร็จก็ตัดสินใจออกจากห้อง เพื่อจะไปดูร่องรอยของเป้าหมายว่าออกไปตอนไหนและทางใด ทิ้งไว้แต่เพียงร่างไร้วิญญาณของจิรดาที่จะเป็นปริศนาการตายว่า จะเป็นการฆ่าตัวตายหรือเป็นการฆาตกรรมกันแน่ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ